ในระหว่างทางนะคะดูค่ะ นี่ก็คือไร่องุ่นนะคะ ปลูกเอาไว้ทำไวน์ ตอนนี้นะคะแม่น้องก็กำลังเดินทางไปเก็บข้าวโพดที่สวนนะคะ เราไปซื้อข้าวโพดกันค่ะ เดี๋ยวตามแม่น้องกับป๊าป๊าไปกันนะคะ ถ้าเราไปซื้อไปเก็บที่สวนเองมันก็จะราคาถูกค่ะ แต่ว่าเราก็ไปสุ่มดูนะคะว่าเขาเปิดหรือเปล่า ทุกปีนะคะ แม่น้องจะไปสวนนี้กันทุกปีเลยค่ะ
You see here have windmill.
Yeah.
So have wind turn wing.
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงป่าข้าวโพดแล้วค่ะ นี่ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเขาเปิดให้เก็บหรือเปล่านะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ป่าข้าวโพดแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือที่ประเทศสวีเดนค่ะ ก็คือแบบว่า ถ้าเราซื้อแล้วเราก็มาสวิตช์จ่ายเงินนะคะ ก็โอนเงินผ่านโทรศัพท์ได้เลยค่ะ ก็ถ้าเราเก็บเองนะคะ ก็ฝักละ10โครน แต่ถ้าเกิดที่เขาเก็บแล้วค่ะ ฝักละ15โครน ตรงนี้ค่ะเป็นฝักที่เขาเก็บแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็คือฝักละ15โครน เขามีเมล็ดขายด้วยนะคะ เอาไว้ปลูก
And
อันนี้ก็คือเป็นไอ้
carrot.
แครอทค่ะ เขาทำใส่ถุงไว้เรียบร้อยนะคะ พอเราเก็บเสร็จแล้วเราก็มาสวิตช์จ่ายตังค์ตรงนี้นะคะ
And
ตรงนี้ก็ ฟักทองเล็กค่ะ น่ารักไหมคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะไอ้นี่แล้วนะคะไอ้อะไรนะไอ้ฮาโลวีนใช่ไหมคะ วันฮาโลวีน เทศกาลฮาโลวีน เอาไอ้ฟักทองไปทำหัวกะโหลกค่ะ แต่นี่ฟักทองเล็กนะคะ เดี๋ยวตามแม่น้องกับป๊าป๊าเราไปเก็บข้าวโพดค่ะ
Have sunflower också.
เดี๋ยวยกเรา
Vad ska du ha, mamma? Hej hej!
สวนฟักทอง แล้วก็ทานตะวัน ทานตะวันนะคะก็คือดอกละ20โครน 6ดอก100โครนนะคะ ไปเก็บตรงท้ายๆนู้นค่ะ ดูโซลาร์เซลล์ค่ะเพื่อนๆ พลังงานแสงอาทิตย์ ลักษณะฟาร์มก็จะเป็นประมาณนี้ละค่ะ ฟาร์มสวีเดน ดูกังหันลมนะคะ กังหันลม ค่ะ เราก็จะเริ่มเก็บตั้งแต่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะบอกว่า plocka här
Okay.
เริ่มต้นจากแถวนี้เลยนะคะ ที่นี่ค่ะ ถ้าเราซื้อเองนะคะ มันก็จะถูกกว่าที่เราไปซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ต เดี๋ยวดูค่ะป๊าป๊าก็กำลังจะเก็บนะคะ ป๊าป๊าสอนแม่น้องนะคะว่าถ้าเกิดเวลาเราจะเก็บข้าวโพดให้เราจับดูตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดแบบเม็ดมันเต็มเต็มแสดงว่ามันเต็มฝักแล้วนะคะ เราก็เก็บได้ แต่ว่าฝักนี้ไม่สวยอะ หรือว่าจะเอา ไม่เอา <laughs> เปลี่ยนใจ ค่ะ เราก็จะเก็บไปประมาณ 30 ฝักนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ก่อนค่ะ เวลาจะกินเราก็ออกมาทำกินนะคะ รสชาติก็สดเหมือนเดิมค่ะ รสชาติก็อร่อยเหมือนเดิม
15.
ป๊าป๊า อ่ะ
17. Mm.
I think okay.
What?
ตอนนี้นะคะเราก็เก็บข้าวโพดเสร็จแล้วค่ะ ได้ครบแล้วนะคะ แล้วก็กำลังพากันออกจากสวนค่ะ เพื่อที่ว่าจะไปจ่ายตังค์ อุ้ยยุงเยอะมากเลยค่ะ <laughs> ยุงกัดแก้มป๊าป๊าแม่น้องก็เลยตบยุงนะคะป๊าป๊าว่าเธอตีฉันทำไม <laughs> ป๊าป๊าก็พูดแซวเมียนะคะ ดูค่ะ คนที่เขามาซื้อที่นี่นะคะ เขาก็พากัน ปอกเปลือกกองไว้ที่นี่ค่ะ ที่ประเทศสวีเดนดีมากๆเลยนะคะ พอหลังจากที่เราเก็บข้าวโพดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปจ่ายตังเอง มันทำให้เรามองเห็นว่าประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว เขามีความไว้เนื้อเชื่อใจกัน แล้วก็ มีความเกรงใจแล้วก็ละอายใจอะไรยังไงน้องก็ไม่รู้นะคะ เขาก็แบบ ไม่โกงอะค่ะ คือเราเก็บไปเท่าไหร่เราก็จ่ายเท่านั้น แต่ถามว่ามันมีคนที่เอาไปเกินไหมแม่น้องคิดว่ามันน่าจะมีแต่ว่า โดยส่วนมากแล้ว เขาก็จะทำกันแบบนี้ค่ะ ดูค่ะ แม่น้องไปเปลี่ยนรองเท้ากันนะคะ ป๊าป๊าก็จะไปสวิชจ่ายตังค์นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับบ้านกันนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ